นุกสนานนะคะ เกิดมาทั้งทีอย่าไปจมกับความทุกข์ ทุกความทุกข์ทุกปัญหามีทางออกค่ะ เรามาดูกันนะคะ คนวันพุธได้ไพ่การงานค่ะ คุณได้ไพ่ แปดถ้วยนะคะ ไพ่แปดถ้วยเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความผิดหวัง เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงสิ่งที่เคยคาดหวังแล้วมันไม่ได้ดั่งใจนะคะ แปลว่าอะไร แปลว่าถ้ากรณีเป็นธุรกิจส่วนตัวนะคะ เป็นค้าขาย คุณไม่สามารถทำกำไรได้ตามเป้าที่คุณหวังไว้ เมื่อต้นเดือนที่แล้วคุณอาจจะหวังยอดขายเอาไว้นะคะ สมมุติว่า ห้าหมื่น บาท แต่ปรากฏว่าสัปดาห์หน้าพอถึงสิ้นเดือน มันลดน้อยถอยลงไปเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณเลยรู้สึกเฟล รู้สึกว่าทำไมมันไม่เป็นอย่างที่คิด แต่อย่าลืมนะคะว่าในเดือนที่ผ่านมานั้น เรามีเรื่องของเศรษฐกิจโลกนะคะ น้ำมันมันแพงนะคะ มีภาวะปัจจัยอะไรหลายๆอย่าง มันจึงทำให้สิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้นั้นน่ะ มันมาส่งผลในเรื่องของธุรกิจการงานของคุณนะคะ มนุษย์เรานะคะ ทำให้มันสุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ต้องคาดหวัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราควรเผื่อใจไว้ ห้าสิบ ห้าสิบ เพราะมันมีทั้งปัจจัยที่เราควบคุมได้ และปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้ เราจะไม่ทุกข์เลย ถ้าเราควบคุมปัจจัยที่เราควบคุมได้ เช่นตัวของเราเอง ใจของเราเองนะคะ ปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้ มันจะทำให้เราทุกข์ ดังนั้นเมื่อเรารู้เท่าทันเราก็อย่าเอาใจนั้นไปวางไว้ที่ปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่นเรื่องของน้ำมันแพงเนี่ย มันส่งผลกระทบให้ทุกสิ่งทุกอย่างแพงตามๆกันไป ดังนั้นใครหลายๆคนจึงจำเป็นจะต้องประหยัดนะคะ ใครหลายๆคนจึงจำเป็นต้องใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง ดังนั้นถ้าใครค้าขายอยู่แน่นอนค่ะ ยอดตกกับทุกเจ้าเลยนะคะ ย่อมเจอกับปัญหา ดังนั้นหน้าที่การงานของคนวันพุธนะคะ สำหรับคนที่อยู่ในแวดวงของการค้าขายค่ะ ตั้งเป้าใหม่ค่ะ เดือนกรกฎาคมกำลังจะมาถึงแล้วนะคะ สถานการณ์โควิดกำลังดีขึ้นนะคะ เริ่มมีการเปิดหน้ากากกันแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ การค้าขายก็น่าจะเริ่มกลับมาคึกคักอีกครั้งนะคะ สำหรับคนที่ทำ ทำงานประจำนะคะ หรือเป็นคนที่อยู่ในรับราชการนะคะ ก็จะได้รับภาระนะคะ หลายๆอย่างนะคะ โครงการโปรเจกต์มากมายนะคะ ถาโถม แต่ที่แย่ที่สุดก็คือรู้สึกโดดเดี่ยวมันไม่มีใครเข้ามาช่วยเลยนะคะ รู้สึกว่าทำไมฉันต้องทำคนเดียว รู้สึกผิดหวังกับผู้คนรอบข้าง รู้สึกผิดหวังกับบริวาร หรือลูกน้องที่วาดหวังว่าเฮ้ยมันต้องมาช่วยเรานะคะ ไม่ต้องผิดหวังค่ะ ไม่ต้องเสียใจค่ะ เดินไปข้างหน้าค่ะ ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ อย่าหวังค่ะ เมื่อไม่หวังก็ไม่ผิดหวัง เมื่อไม่ผิดหวังก็ไม่เสียใจนะคะ เริ่มต้นใหม่ค่ะ เดี๋ยวเดือนกรกฎาคมนะคะ ใกล้จะมาถึงแล้ว เห็นไหมคะว่าชีวิตของคนเราแป๊บแป๊บแป๊บหมดไปแล้วค่ะครึ่งปีนะคะเนี่ยเราเดินก้าวเข้าสู่มิถุนายนปลายเดือนแล้วนะคะวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดอีกไม่กี่วันเองเราก็จะก้าวเข้าสู่เดือนที่เจ็ดคือกรกฎาคมเห็นไหมคะมัวแต่ผิดหวังเสียใจคร่ำครวญกับอดีตอันโหยให้เสียเวลาชีวิตค่ะเดินไปข้างหน้ากันดีกว่านะคะเดือนกรกฎาคมการงานตั้งเป้าใหม่ค่ะสามารถที่จะทำบัญชีนะคะหกเดือนที่ผ่านมาตั้งแต่มกราจนถึงมิถุนาเราไปผิดเราไปพลาดตรงไหนนะคะตั้งเป้าใหม่ค่ะแล้วก็อย่าหวังเยอะนะคะเผื่อใจไว้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะความผิดหวังก็จะไม่เกิดขึ้นนะคะเป็นกำลังใจให้คนวันพุธค่ะต่อไปนะคะเป็นไพ่การเงินค่ะคนวันพุธนะคะคุณได้ไพ่ Justice นะคะไพ่ใบนี้การเงินบอกว่าอยู่ในสถานะทรงๆนะคะไม่ควรตัดสินใจลงทุนสิ่งใดในช่วงสัปดาห์หน้าเลยเพราะถ้าลงทุนไปนะคะจะเกิดการรอคอยในเม็ดเงินในผลลัพธ์ที่คุณคาดหวังซึ่งจะต้องใช้ระยะเวลายาวนานเกินกว่าที่คิดนะคะและก็ในกรณีถ้าจะเสี่ยงนะคะหรือ ทำธุรกิจใหม่ๆก็ยังไม่ใช่จังหวะนะคะแต่ Justice เนี่ยเป็นไพ่ที่เตือนสตินะคะให้บอกเกี่ยวกับเรื่องระมัดระวังการใช้เงินค่ะจำเป็นจะต้องมีเงินเก็บนะคะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวอยู่ไม่รอดปลอดภัยนะคะถึงสิ้นปีแน่นะคะคนวันพุธระมัดระวังการใช้เงินนะคะ ต่อไปค่ะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ โอ้โหคนวันพุธคะสัปดาห์หน้านะคะระวังเรื่องอารมณ์ร้อนอารมณ์ร้อนของคุณนะคะความเจ้าอารมณ์ของคุณจะทำลายความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรักคู่ครองค่ะคุณจะเกิดปากเสียงแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนนะคะไพ่นี้คือไพ่ The Tower ไพ่ตึกพังตึกพังเปรียบได้กับบ้านพังนะคะแต่เกิดจากอารมณ์ร้อนๆร้ายๆของคุณสองคนเข้าปะทะกันอย่างรุนแรงนะคะไม่ว่า จะมีเรื่องราวอะไรจะเล็กหรือใหญ่สามารถทำให้เป็นเรื่องได้ทั้งสิ้นนะคะกรณีที่หนักที่สุดเลยนะคะคือหย่าร้างกรณีที่หนักที่สุดนะคะคือหย่าร้างแยกทางต้องอยู่ห่างๆกันนะคะดังนั้นถ้าใครที่รู้ตัวว่ากำลังมีปัญหา และยังหาทางออกไม่ได้สัปดาห์หน้าแนะนำให้แยกกันอยู่จะดีที่สุดนะคะ